ใดใดก็ตามขันน้ำมันออกมาเฮ็ดเอาอย่างไดมันก็เอาตามนั่นแหละ
ครับ อืม อืม
อ๋อ
เอาตามมันเข้าแล้วเนาะพ่อเนาะ
มันก็มาเจ็ดแปดสามก็ยังว่าฟังอยู่
อืม โอ
ครับ
นั่นมันก็
้
ผม
มาเข้าเจ็ดแปดล่างก็ถือเขาวิ่นแล้วตัว
เออ
อืมถือว่าผ่าน
บ่ อย่างว่ามันไปได้พอได้กินได้ทาน
อืม
อืม
กัน ผู้เพิ่นซื้อน้ำยูทอกยูทูบก็ให้เพิ่นได้ไปกินไปทาน
โอ้ครับผม อืม
ก็มาหลายอยู่ดอกซุมก็จะมาหาน่ะ
อืม
ครับผม
มากับว่าอีพอขอบคุณเด้อพ่อว่า
โอ
อ่าก็ดีแล้วละสนอก
้
เออ
อืม
จูเจ้าได้เงินได้ทองพ่อได้ชื่ออันนั่นนี่ไปวัดไปว่า ฟังเทศน์ฟังธรรม
ครับผม
โมทนาบุญน้ำเด้อแม่ยายก็ได้ก็มาหาก็บ่หน่อยเนาะคน
อืม
อืม
ครับ อืม
แล้วเจ้าก็ได้กันอยู่
อืม
โหลังคนก็ขันเบ้าเหรียญใต้ดินเขาก็ได้เป็นหมื่นสองหมื่นมันก็มี
ครับผมเนาะ
อืมครับผม
ก็เลขมี
ผู้หาลอตเตอรี่ได้ผู้ลังคนก็ได้ฮอดสิบคู่พุ่น
มีน้อย
ว้าว
โอ้
อืม
เขาก็ซื้อแปดสามซะละเขาก็ซื้อ
อืม
เจ็ดแปดซะละเขาก็หาเอาแหละ
เออ
ครับผม
พวกเขาเจ้าเหรียญเรียกรัฐบาล
อืม
อืม
หาท่านกับท่านมันว่าพอหาว่าท่านกับ
เอออันนั้นตัวไฟตัวมันนะก่อน
เบิดก่อน
อืม
อืม
ว่าเขา
อืม
งวดก้อนพูดก็
อืม
เขางวด
เออ
ที่ผ่านมาเจ็ดแปดกับเขา
งวดก้อนนี่เขาสามตัว
ครับผม
อ่างวดเมื่อกี้นี่เขาสองตัว
อ่าทางบนทางล่างงวดที่
ว้าวทั้งบนทั้งล่างงวดก่อนนี่อืม
อ่า โอ้พี่น้องเอ้ย
ครับ
เอา
มันก็เข้ามาเรื่อย
งวดนี้ก็มา อ่าตามต่อของปู่ชีปะขาวอีกครับอยู่ซี่ครับผม
อ่า อ่า
ๆอ่ะนี่
อืม
อืม
หายเอาบาทนี่
เอาเป็นเฮ็ดเฮ็ดเมื่อไหร่ล่ะพ่อ
ใบไว้วังสองสามมือมานี่ละ
โอ
โอ้
้
นี่
แสดงออกปุ๊บเฮ็ดปั๊บเลยตัว
อันมีผู้มาขอก็จัดให้เขาไปเลยข้านบ่วลำได้ไผอยากได้ก็ไปเฮ็ดไปทำบ่
โอ้ ครับ
โอ้คือ
อืม
บุญไผบุญมัน
ครับ
คือเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วเลยเนาะพ่อ
อืม
แล้วเทื่อเดียว
เนาะ
คือบ่เฮ็ดพร่ำเพรื่อ
อืม
มื้อนี้เฮ็ดเทื่อเดียวคือจบ
ครับผม
อืม
จนกว่าบ่เลขออกงวดใหม่ค่อยสิเฮ็ด
อืม
อืม
งวดเดียวแล้วเลย
เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วเลย คือบ่เฮ็ดพร่ำเพรื่อ
ครับ
ครับ
คันเฮ็ดแล้วมันก็สิเฮ็ดให้มันเลขหลายตัวแล้วก็มันไหล
อืม
ครับ
อ่าอ่า
มันบ่อยู่
อืม ครับ
บ่อยู่บ่อยู่
อืม
คันเฮ็ดเทื่อเดียวมันถึงอยู่ซุงวดอยู่
ครับ อืม
อ่าก็สุดที่มันมาออกอันเอียงกว่าอัน43เนี่ยก็ได้4กับ3มันก็ออกโลด
โอ
ครับ
โอ้
ครับผม อืม
อืม
ชุดที่มันออก063นั่น
ครับ
ต่อมาภูขาวก็มาเฮ็ดได้603
โอ้นั่น
อืม
มันก็ตองงวดกัน
อืม
โอ้ พี่น้องบ่ธรรมดา
มันก็ต่อมาเรื่อยๆ
ครับ
อันบางหนึ่งมันก็มาเข้าเจ็ดแปดแต่เฮ็ดจังไดน่ะมันเข้าเองเนาะ
อืม
อืม
งามมันเข้าบ่ว่ากันดอก
ครับ
อืม
ผู้เบิ่นเบิ่งในช่องทุกเจ้าของซี่ก็เขาเจ้าก็ได้ชื่อไว้เขาเจ้าก็ได้กินได้ทาน
อืม
ครับ
ครับผม อืม อ่าพี่น้อง
เจ็ดแปดงวดที่ผ่านมาแขนเลย
อ่าแขนเป็นแขน
เรียกเป็นสามตัวหนึ่งเนาะ
อืม
สามเจ็ดแปด
คุณ
อืม
เจ็ดแปดสาม
พ่อตีเป็นตัวไหนนี่พ่อ
เลขห้าเจ็ดห้า
โอ้
ห้าเจ็ดห้า
เลขขามต้นนี่
เลขขาม
งามพร้อมต้นนี่
เห็นไหนมันได้อย่างฉันนี้
โอ้
อืม
น้ำตาเทียนพี่น้อง
ตัวนี้ปิดมันบ่พอ
แม่นบ่เปลี่ยนมันก็ตัวเดียวกันคือเก่านั่น
อื
นะ
ม
อืม
อืมถามหันขึ้นยังไงพ่อ
อืมกันคันหันขึ้นมันก็เป็น
สอง
สอง
สองตัว
ตัวนี้สิบ่งามบ่พ่อ
งามอยนแหล้วบ่ได้ว่าเด้แล้วแต่ที่เจ้าเสียหัน
ครับอืม
อืม
เออ
ทุกเจ้าหันก็แสดงว่าคันมันออกสามตัวของข่อยก็แสดงว่าเป็นน้ำทุกเจ้าเองแหละ
เออ
แม่นแล้ว
ข่อยบ่เกี่ยวเด้เดี๋ยว
เจ็ด
เออ
เออ
ห้าเจ็ดของกูอ่ะพี่น้อง
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ราคานี่เด้อพี่น้องทานี่เด้อเนาะ
เออ
ทานี่แคปหน้าจอไว้ แต่ว่ามาดั้งเดิมที่ปูเพิ่นให้ไว้
ดังดัง
เออ
มันเป็นแล้วนี่
อ่า
นี่
อ่า
นี่เป็นท่านี่
อืม
อืม
มันก็มีเท่านี้แหละ
มันมีสองทา
ก็คือพี่น้องกลับหัวจากสอง
อ่า
เออ
ตัวสุดท้ายเป็นห้าเจ็ดห้า
อ่า
ครับ อืม
ครับขึ้น
เป็นปะ
เออ
ปกติหรือเปล่าเนี่ยพ่อ
เออกลับขึ้นปกติ
อ่า
ปกติมันก็นั่นเด้
โอ้
อืม
กินโรคซื่อๆต้นนี่
อืม ครับผม
โอ
เอา
้
เอา FC
มันก็ไปตรงคือปูเว้านั่นแหละ
อืม
มันก็เป็นห้าเจ็ดห้านั่นแหละ
โอ
โอ้
อืม
ครับผม
้
อืม
มันจะไปเป็นตัวใด
เออ
อืม โอ้ ตัวสองตัวที่งามครับเพชร
เออเก้าสาม
เนาะ
อืม
งามเลย
ครับ
เอาพี่น้อง นี่แหละคือปกติ
ครับ
มันก็บ่หลายเด้ก็เท่านี้ล่ะเขาเอาเมื่อก็ได้
อื ม อืม
อืม
ห้า เจ็ดห้าห้า
ครับ
เจ็ดสอง
ม่วนบ่มันออกมางวดบางหนึงนี่ม่วนเลยบ่
โอ้ FC ม่วนนำอยู่แล้วพ่อ
เพิ่นบ่ว่าเอามาแต่ไสบ่ว่าจั่งซั้น
เออ
อืม ครับผมอืม
โอ้กัน หนึ่งเดียวแล้ว
อืม
ปู อ่า เนาะปูขาวผมยาวก็มีผู้เดียวครับตัว
มีผู้เดียวคนแล้ว
เขา
อ่า
อืม
วิ่นไว้โพดเว้ยเด้อถือว่ามันเข้างามอยู่ดอก
ครับผม
ครับ
ครับ อืม
เขามาก็พอได้ให้พี่น้องเฮาผู้เขาเบิ่งน้ำช่องทุกเจ้าก็
ครับ
คันผู้เขาเจ้าอยากซื้อเขาเจ้าก็ไปหาจับลอตเตอรี่เขาเจ้าก็ม่วนแหล้ว
อ
ครับ
อืม
ื
ออนไลน์ว่าเนาะปูเนาะ
ม
มันก็ได้มานี่มันก็บ่แม่นงวดหนึ่งงวดเดียวเนาะ
อืม
ครับ
แต่ก็บ่เว้าว่ามันเข้าเนาะ
ครับ
อืม
อืม
มันก็เว้าบ่ได้มันผิดศีลก็เลยได้แค่ว่าเออเบิ่งกันเอา
ครับ ครับ
การทำการหาก็เบิ่งกันเอาเฮ็ดไว้ให้แล้วทุกเจ้ามีปัญญาก็พิจารณากันเอาเอง
อืม
ครับ
อืม
เนาะ
ครับผม
ทุกเจ้าที่ซื้อลอตเตอรี่ของรัฐบาลก็ซื้อไปบ่ได้ห้ามไผเด้
ครับ
อืม
จับจองกันเอา บุญไผมีก็เอาเงินปูขาวไป
อืม ให้ไปแล้วมันบ่ปู่
ให้แล้วเด้เดี๋ยวเดี๋ยวแต่
อืม
อืม
ทุกเจ้าละครนั่น
เออ เจ้า
อันว่าในผักกาดเฮือนเจ้าบ่มีเจ้าบ่ไปซื้อมันบ่ได้หวานกินได้แล้ว
โอ้ มันบ่เกิดได้เตี้ย
เออ
บ่เกิดได้แล้ว
เออ
บ่เจ้าอยากได้เงินเขาเจ้าก็ต้องซื้อตัวลอตเตอรี่แล้ว
อืมแม่นครับผม
ครับ อืม
อืม
มันออกมามันได้ล่าง มันได้สามศูนย์มันก็ยังไปออกเลขกัน
เออ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์เก้ายังไปออกของภูเขาอีกอยู่
โอ้ โอ้
นั่น
โอ้ ครับผม
วันว่ากัน
ครับ
อืม
แต่มึงบอกมึงจะบอกกูเด้อว่ามาออกกัน
เออ
สองเก้าอีกน้ำเลขท้ายเนี่ยก็มากับสามสองเก้ากูว่าแล้วเดี๋ยวไล่คนกูอีกสู้เดี๋ยว
เออ เออ
เพราะว่าปูเคยมือมือสุดท้ายลูกหลานเขามาปูได้เขียนไว้เก้าสองให้เขา
ครับ
ครับผม
ครับ
อืม
ต่อกันกับศูนย์หานั่นน่ะ
โอ
อืม
อืม
้
โอ
ปูเลย้ว่ากันสู้เข้าใจทุกกะหันเอาเด้อเด้อหกกับเก้าก็ได้กูบ่บอกหยังอีกดีแล้ว
โอ้
มันก็เลยกลายเป็นสองหก
เออ
โอ
เออ
โอ้้
อืม
ที่จริงเลขเก้ากับเลขหกก็ตัวเดียวกันอยู่แล้ว
แม่น
ครับ
ครับ
ครับปูโอ
ผม
ผม
เคเขาเขาสื่อเขาก็สื่อกลับหัวกลับหางนะปูเนาะ
อืมแต่เก้าชุ่มหนึ่งมาอีพอเอ้ยลูกบ่เอาดิอันเก้าสองสองหกก็บ่เอาแล้วลูกฟาดเจ็ดแปดตัวเดียววันพุลัง
อืม
เออ
คน
เออ
อืม
ล่างอย่างเดียวมันว่า
อืม
ไอ้ยะ
อืม
แล้วบ่กลับพร้อมอยู่นี่แบบกวนหมูแล้ว
เออ
อืม
หมอเรียกก็ออกให้มันตรงอีหลีอ่ะอีนั่น
อ
อืม
มึนเนาะผู้ซื้อก็ได้จ้ะ
ืม
เออ
เออ
เดี๋ยวที่ว่ามึนมันบ่ล่ะซื้อบ่กลับบ่อวยยังหมูเลย
ครับ
เออ
อืม
เจ็ดแปด
อืม
สื่อบ่กลับ
อืม
อยู่ในที่จุ่มเลย
บ้องเดียวโคโลแล้ว
โอ
ครับมองเดียวขอโลเลย
เออ
้
ก็ได้เงินสองหมื่นใส่กระเป๋ามันเสียแล้ว
โอ
เออ โ
ครับ
้
อ้ ผู้สิมัน
ดวงเขาอ่ะ
เออ
อืม ครับ ปองเดียวยังได้คักได้แขนเนาะ
อืม
อืมมันก็ธรรมดาผู้เขาเจ้ามักซื้อ
ครับ
อืม
ผู้บ่มักซื้อมันก็ธรรมดา
อืมเอาพี่น้องพิจารณาเพิ่งเอาได้แคปหน้าจอเอาเอาไป
อืม
แคปหน้าจอครับพี่น้องข้างล่างก็จะเป็นเก้าสามก็นี่พี่น้อง
อันนี้ อืม
เนาะ
แม่นอยู่บ่
เป็นปะปู
แม่นอยู่ติ
หืม
สิแม่นตั่วปู่ว่าจั่งใดซั้นปู่ตัวใดซั้น
ทุกเจ้าเบิ่ง ทุกเจ้าทุกเจ้าเบิ่งเมืองใด
หืมเป็นจังได๋
เป็นเป็นหยังล่ะปู่เขียนล่ะเดะ
เอาทุกเจ้าเบิ่งว่ามันเป็นเลขตัวใด
ผมมึงมาเป็นเก้าสามไหมปู
ก็เบิ่งกันว่ามันเก้าสามแล้วปัว
โอ้ยทุกเจ้าเรียนหนังสืออยู่บ่
โอ
อืมบาทนี่
้บาดนี้
อื้อพี่น้องนี่แหละตัวปัญหาพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยบาทนี่
อืม
เอา
ปู่ว่า 43เด้อนี่
ต้องถาม
ถามแต่สามตัวบ่ได้ถามสองตัว
บ่ บ่
เออ
อะ
เห็นได้ใส่ก็ได้เว้าขึ้นมาได้ซื้อได้พี่น้อง
เอา ทุกเจ้าไล่จากหนึ่งไปละเลขหยังต่อกัน
เออ
สอง
สองละหยังก็ไล่เอาซะแม่
เออ
โอ้สองสามพี่น้อง
ทุกเจ้าก็จะไปตีไปพูดแล้ว
โอ้
นี่เห็นบ่แอดถ่ายตาแอดได้พี่น้องตาแอดได้นี่เห็นบ่
เออ
เอออ้าวบ่
อ่ะทุกเจ้าเบิ่ง
เอา
ได้ถามสองตัวได้ถามแต่สาม
เรื่อง
เออ 3 ต่อ
ตัว
3 ตัว
อ่ะทุกเจ้าเบิ่งคักๆ
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย
เอาซั้น
เลขเก่ามันบ่เป็นจังซี่ด้อก
โอ พี่น้อง FC เด้อโอ้พี่น้อง FC
เป็นจังได
อ่ะปีนดูน่ะ
เมียนของปูอีเลีย
นั่นเต็มเต็ม
เอา โอ้คัดปีนไล่นี่
เออ
ปาดโทพี่น้องเอ้ยบาทนี่
อืม
อ่าแต่มันบ่ชัดก็เอาตัวนี้ปีนน้ำ
เออ
อ
อืมื
ม
อืม นั่น
โอ
สอง้สามพี่น้อง
คือบาทนี่
สามสองคือเก่าพี่น้อง
เออ
อืม
อืม
เจ้าเจ้าคิดจังไดก็ว่าที่เป็นเก้า
ครับโอ้ยแต่เบิ่งกันไหนก็ห่วยว่ามันเก่าเขียนปั๊บแป๊บไปบาดนี่
โอ้พี่น้องเอ้ยจะได้เขียนไหมตอนนี้ อ่าเขียนโดยโดยพระการโดยไม่ได้ถามผู้กันนี่ถามแต่สามตัวพี่น้อง
เอา เออ เออ โอ้ ตัวนี้คันหันมั่งที่เป็นจังที่บัดติปู
อืม
อ่า
โอ้
เจ้าเข้าใจแล้วบ่คันเจ้าหันที่หันมันก็เป็นคือเจ้าเว้านี่เอานี่เอา
อืมครับ เออ
อืม
ที่ให้เบิ่ง
ครับ
อ่าตัวเจ้าแปลไปเองข่อยบ่ได้แปลน้ำเจ้าเด้อ
อืม
เออ
เลขข่อยมีเท่านี้
เออ เออ
โอ้เรียกปูไม่เท่านี้นี่
นั่น
โอ้เลขปูมีจังซี่
เออ เออ
ของเลขปูมันขึ้นจังซี่นี่มันบ่ได้ไปขึ้นคือเจ้าแปลนั่นนั่น
โอ
โอ
ครับ
้
้
อืม
โอ้ ของเลขปูต้องเป็นจังซั่นห้าเจ็ดห้า
ของปู ของปูก็บอกอยู่อีหอมันแล้วว่า575แล้วเด้
ห้าเจ็ด
เออ
อืม
ห้า
นั่น
เอาครับ FC ครับเขาจะไปเปียของปูเพิ่นนะครับ FC ครับผม
ห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าพี่น้อง อืม
เอาขอตรวจขอไฟที่แปลออกไปบัดนี้
เออ
ห้าเจ็ดห้าและ
เอา
มันก็งามอยู่ดอก
สอง
เออ
93น่ะ
เออ
เออ
มันได้ลงไปก็ลงไปโลด
เออ
เอาเดี๋ยวจะได้เห็นไหมเพราะว่านั่นเนาะ
เออ เออ
อืมห้าเจ็ดห้า
สองสาม
ครับ
ห้าเจ็ดห้ากับสองสามพี่น้อง
อืม ห้าเจ็ดสองนี่ก็บ่แม่นอีก
มันจะว่า เอาปูที่บริวาจักสานสิว่าอีกละแต่เอามาจังไหนเพิ่นสิว่านี่
โอ้ เออ เออ
อืม
อืมเอาของผู้ใดมาใส่อีกเพิ่นว่าอีกบ่
เออ ของแท้บ่เพิ่นสิว่านี่ติ
เออ เออ
นั่นมันขึ้นน้ำตุเจ้าแล้วขอนั่นแล้วขอยบ่ได้เขียนน้ำตุเจ้าเด้อแล้ว
โอ
เอาเอาอันให้ม่ครับอยู่ที่ครับบาดนี้
เออ โอ
เออ
ตุเจ้ากับพากัน
้
สองสาม
อืม
อืม
ให้เท่านี้ล่ะ
อืม
มันบ่ได้ไปออกหลวงออกหลายเด้
ครับ
อืม
คันตุเจ้าสิแปรตุเจ้าก็ไปแปรเป็นหาหามันสิบ่งามกว่าตุเจ้าแปรหั่น
โอ้เนาะ
เออ
อืมเจ็ด
แมน
เจ็ดห้าห้า
ห้า
โอ
สิบ่งามกว่าตุเจ้าไปแปรหั่นคือ
้ เออแม่นอีหลีแหละ
เออ
นี่ดีๆ
ครับ
พอมีหาอยู่สอง
อืม
เออแมน
ตัวนี่
พี่น้องไปตัดเลนเอา
เอา
อืม
ด้วยพี่น้องได้เจ็ดห้าห้าเนี่ยด้วยห้าเจ็ดห้านี่พี่น้องไปตัดเลนเอา
อืม
ก็เฮ็ดเอาตัวข้อนั่นแหล้วมันมีเบิดแล้ว
เออ เออ
อืม
เอา
ผู้ใดเข้าใจกับผู้นั้นละหอบเอา
นั่นเห็นบอกพี่น้องคนบอก
อืมครับครับครับผมเนาะ
แม่นคือปู่ว่าหั่นล่ะแหล้ว
ครับอืม
แต่งวดบางหนึงก็ยังบอกกับเพิ่นอยุ่นเด้ล่ะ
อืม
ซื้อแล้วก็ไปนั่งเอาก็ยังบอกกับตัวอยู่นั่นเด้แล้ว
เออ
บ่ได้ว่ามันแม่นเด้ล่ะก็บอกว่ามันถูกแล้วก็บอกเท่านั้นล่ะ
เออไปนั่งถาวเลยเงินมาดี
เออ
ปู่ก็ว่ามันถือก็ว่ามันถือนั่นแหล้ว
ครับอืม
ปู่ก็มาเบิ่งในโทรศัพท์อยู่นี่ล่ะเลขที่ออกอย่าบอกกูเด้อว่า78แม่นอีหลีปู่รุ่นตั้งแต่เลข
เออ
อืม
หน้ามันหุ่นมาแล้ว
เอา
รุ่นเลขหน้าแล้วบ่ว่าจังไดบ่ว่าแล้วอย่าบอกกูเด้อไอ้ว่าเลข50กูมันมาออกเป็น509นี่แล้วแม่นอีหลีอะแล้วต่อมาอย่าบอกเด้อ29กูมาน้ำกลแล้ว
เอา
เออ
โอ้ยมาละ329เสยบัดนี้โอ้ยแล้ว
เอา กันไว้ครับอีซี่กันไว้อ่ากันไว้เนาะครับเนาะอันนี้เพิ่นบ่ให้ดอกกันไว้ซื่อครับ
อืม
มันได้หลุดมือลงไปแล้วก็เขียนไปซื่อนี่ละ
เออ เขียนไป
อืม
กันกันเอา
ทำไว้ทำไว้
ครับอ่าแคป
ให้เท่านั้นล่ะบ่ได้ให้หลวงให้หลายดอก
แคปหน้าจอไว้ครับอีซี่ครับผม
อันที่แปลมันตุเจ้าดอกแปลไปหลายตัว
เออ
เฮ็ดจังไดไปเห็นเก้าสามเนาะ
งวดบางหนึ่งเขาคือบ่แปลก็คือยังมีอยู่เต็มเต็มๆอยู่แล้ว
เออเนาะเออ
เออ
ไอ้คือยังงวดก้อนบางผ่านมากก็มีเจ็ดแปดสามแล้วก็
เออ ครับ
อ่ะ
ห้าศูนย์ทนตัว
ครับผม
เห็นบ่เรียกบ่กี่ตัวมันก็เขาวิ่นปองหนึ่งก็ถือว่าดวงดีอยู่ตัว
อื
เออ
ม
แม่นบ่ว่าซั่น
ครับ
เออเฮงรู้เรื่อง
อืม
อืมครับ
แม่นบ่เจ้าว่า
ครับผม
เขาวิ่นบ่ล่ะ มันก็เข้าของมันนี่
อืม
บ่คิดว่ามันสิมาหาศูนย์พุ่นละหลาย มันบ่มามันก็มาไปตัวนั้นอีหลีอะแล้ว
เออ ครับผม
อืม
อ่าโชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม
ว่ามันมันสิไปเข้าสามตัวบนมัน